Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาคุณก้าวเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัยที่สุด โลกที่ความเร็วความแม่นยำและพลังการทำลายล้างถูกยกระดับไปอีกขั้นกับอาวุธยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด นี่คือ Predator Hawk ปี 2026 จรวดพื้นสู่พื้นทางยุทธวิธีที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแค่สร้างสมดุลทางทหาร แต่ยังเป็นการบอกเล่าถึงวิวัฒนาการของวิศวกรรมด้านจรวดในศตวรรษที่ 21 ตั้งแต่ Predator Hawk รุ่นแรกถูกพัฒนาโลกก็ได้เห็นมาตรฐานใหม่ของขีปนาวุธพิสัยกลางที่เน้นทั้งความแม่นยำและพลังการยิง และในปี 2026 รุ่นล่าสุดถูกเปิดตัวพร้อมกับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านโครงสร้างภายนอก ระบบควบคุมและสมรรถนะที่ก้าวล้ำไปอีกระดับ เริ่มจากภายนอก Predator Hawk ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างทรงกระบอกยาวกว่า 7 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว 0.7 เมตร น้ำหนักรวมมากกว่า 1,200 กิโลกรัม ตัวถังภายนอกสร้างขึ้นจากวัสดุคอมโพสิตเสริมใยคาร์บอนและโลหะผสมพิเศษที่มีความแข็งแรงสูง ทนทานต่อแรงดันอากาศและความร้อนในระหว่างการเผาไหม้ มันถูกออกแบบให้ลดแรงเสียดทานในชั้นบรรยากาศอย่างมีประสิทธิภาพ ปีกเสถียรขนาดเล็กและครีบควบคุมที่ปลายท้ายถูกปรับมุมใหม่ทำให้การบินมีความมั่นคงและควบคุมทิศทางได้แม่นยำยิ่งขึ้น สิ่งที่โดดเด่นคือการดีไซน์หัวรบแบบแยกส่วนที่สามารถบรรทุกหัวรบได้หลายประเภท ทั้งหัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจต่อต้านโครงสร้างขนาดใหญ่ ด้วยดีไซน์ที่ยืดหยุ่น Predator Hawk จึงถูกมองว่าเป็นระบบที่สามารถปรับใช้ได้หลายรูปแบบตามความต้องการของกองทัพ เมื่อก้าวลึกเข้าสู่ระบบภายใน Predator Hawk ปี 2026 ได้รับการติดตั้งระบบนำวิถีผสมผสานที่รวมทั้ง GPS Inertial Navigation System และระบบควบคุมด้วยดาวเทียมรุ่นใหม่ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมาย แม้ในสภาวะที่สัญญาณรบกวนสูงก็ตาม ความคลาดเคลื่อนขององค์การโจมตีอยู่ในระดับไม่เกิน 10 เมตรจากเป้าหมาย ซึ่งถือว่าแม่นยำมากสำหรับจรวดในพิสัยกลาง ห้องควบคุมและระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในตัวจรวดได้รับการออกแบบให้มีความทนทานสูง ใช้ชิปประมวลผลรุ่นใหม่ที่สามารถคำนวณเส้นทางและปรับทิศทางได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ Predator Hawk ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการและควบคุมภาคพื้น C2 ผ่านลิงก์ข้อมูลความเร็วสูงทำให้ผู้บังคับการสามารถติดตาม ตัดสินใจและควบคุมเส้นทางการยิงได้อย่างแม่นยำตลอดภารกิจ สมรรถนะคือหัวใจของ Predator Hawk ระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นสามารถสร้างแรงขับได้มหาศาล ช่วยให้จรวดพุ่งทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียงที่ระดับแมค 4และทำระยะยิงได้ใกล้กว่า 300 กิโลเมตร การปรับแต่งหัวฉีดและระบบเผาไหม้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบิน ลดการสูญเสียพลังงานและยืดอายุการเก็บรักษาจรวดให้นานขึ้น อีกหนึ่งความสามารถที่โดดเด่นคือการออกแบบให้รองรับการยิงจากแท่นยิงหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นจากรถบรรทุกเคลื่อนที่ ฐานยิงภาคพื้นดิน หรือแม้กระทั่งการติดตั้งในเรือรบ ระบบปล่อย Predator Hawk ใช้เวลาเตรียมยิงเพียงไม่กี่นาที ทำให้สามารถตอบสนองได้รวดเร็วต่อสถานการณ์ฉุกเฉินทางยุทธวิธี เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Predator Hawk มีความได้เปรียบชัดเจนด้านความยืดหยุ่นและความแม่นยำ มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในปฏิบัติการทางยุทธวิธี ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายโครงสร้างพื้นฐาน การทำลายเส้นทางโลจิสติก หรือการกดดันฐานทัพศัตรูด้วยหัวรบที่สามารถเปลี่ยนได้ตามภารกิจ จรวดรุ่นนี้จึงมีความคุ้มค่ามากในการปฏิบัติการจริง เรื่องความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือก็เป็นสิ่งที่ผู้พัฒนาให้ความสำคัญ Predator Hawk ใช้ระบบป้องกันการจุดระเบิดโดยไม่ได้ตั้งใจหลายชั้น และมีระบบ Fail-Safe ในกรณีที่การยิงไม่สมบูรณ์ทำให้ความเสี่ยงในการใช้งานต่ำกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ระบบซอฟต์แวร์ภายในยังสามารถอัปเดตได้ผ่านการเชื่อมต่อ ทำให้จรวดยังคงพร้อมใช้งานและทันสมัยอยู่เสมอ เมื่อพูดถึงราคา Predator Hawk ปี 2026 มีต้นทุนการผลิตต่อ 1 ลูกอยู่ที่ราว 2.5 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 90 ล้านบาทหากเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อใช้ในปฏิบัติการทางทหาร โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับระบบขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลกว่าแต่ต้นทุนสูงกว่าหลายเท่า Predator Hawk จึงเป็นตัวเลือกที่สมดุลระหว่างความสามารถในการรบและความคุ้มค่าด้านงบประมาณ ทั้งหมดนี้ทำให้ Predator Hawk ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงจรวดอีกหนึ่งรุ่น แต่มันคือก้าวสำคัญของวิวัฒนาการอาวุธยุทธวิธี ที่ผสมผสานระหว่างความเร็วความแม่นยำความยืดหยุ่น และราคาที่สมเหตุสมผลมันสะท้อนถึงยุคใหม่ของเทคโนโลยีด้านจรวด ที่ไม่ได้เน้นแค่การยิงไกลหรือแรงระเบิดมหาศาล แต่ยังต้องคำนึงถึงการใช้งานจริงในสนามรบที่ซับซ้อน แล้วคุณล่ะคิดว่า Predator Hawk คืออนาคตของระบบอาวุธยุทธวิธีหรือไม่ แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรีวิวเชิงลึกจากเรา นี่คือ Auto Verse Pro แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ